คือที่ข้อมือ
ใช่ค่ะ
นะครับมีเรื่องของนิ้วล็อก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
เป็นเยอะจังเลยนะฮะ
มีหลายโรคเลยค่ะ
มีหลายโรคเลยนะฮะจริงๆแล้วทราบสาเหตุไหมครับว่าโรคที่เป็นนั้นเกิดจากอะไร
เอ่อโรคที่เป็นเนี่ยจากนิ้วล็อกเนี่ยก็คือรู้เลยว่าการทำงานที่ซ้ำๆประจำ
อืม
ซึ่งอาการอย่างเนี้ยก็คือเราเรารู้จากแพทย์ที่เราไปหา ก็ให้ลดการทำงานตรงนั้นลงซึ่งบางครั้งเนี่ยการทำงานที่เราทำประจำเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของการลดการทำงานอ่ะบางครั้งค่อนยากคือมันมีวิธีเดียวคือออกจากงาน <laughs> ซึ่งมันคงไม่ได้นะคะเราต้องหารายได้ก็คือ
อืม ทำงานอะไรฮะ
จะทำงานเกี่ยวกับงานวิจัยค่ะ
อ๋อเป็นงานวิจัย
ค่ะ
ก็จริงๆฟังดูก็ไม่เป็นงานที่ต้องใช้พละกำลังความรุนแรงหรือว่าใช้เวลา
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่ามันต้องใช้งานที่ทำซ้ำๆใช้เวลานานในการทำงานค่ะ
ครับ จริงๆในห้องวิจัยต้องทำงานหนักขนาดนั้นไหมครับอาจารย์ครับ
งานไม่หนักค่ะ แต่มันเป็นงานที่ใช้เวลานาน
ใช่ค่ะ
นะคะ
อืม
อย่างการใช้ข้อมือการใช้นิ้วมือเนี่ยมันจะใช้อยู่ตลอดเวลานะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
อย่างไปเป็ดเนี่ยใช่ไหมฮะเวลาทำไปเป็ดเนี่ยมันใช้นิ้วตั้งห้านิ้วทีเดียวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ มันดีเลย์เราต้อง
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไปไปเป็ดคืออะไรครับอาจารย์
control
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านจะสงสัยไปกับผมด้วยฮะ
<laughs> มันเป็นหลอดที่เราใช้
อ๋อเป็นเครื่องมือในห้องทดลองนั่นแหละ
ดึงเอาค่ะดึงเอาเอ่อของเหลวขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพื่อจะถ่ายไปยัง
หลอดอื่น
อีกที่หนึ่งค่ะใช่
ค่ะ
อ๋อก็ต้องทำแบบนั้นด้วยความ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อต้องบอกว่าความละเอียด
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะว่ามันจะมากจะน้อยจะเกินไปกว่านั้นไม่ได้
ใช่
อ่า
ต้องปริมาณที่
ค่ะ ใช่
แล้ว
ควบคุมด้วย
ค่ะ
บางทีมันมีเป็นร้อยร้อยหลอด
ใช่ค่ะแล้วมันจะมีการแบบเราจะต้องทดสอบเนี่ยคือไตเตรตอาจารย์ต้องอธิบายก็คือมันจะ
อืม
ค่ะ
ต้องมีใช้สองมือทำงานร่วมกัน
เออ
อีกอื่นคือต้องควงฝา
อาจารย์พิเชษฐ์น่าจะอธิบายได้ดีนะไตเตรตเพราะเป็นนักเคมี
นี่ แต่ก่อนคงทำเดี๋ยวนี้คงไม่ทำแล้ว
<laughs>
คือคือต้องต้องเกรงนิดนึง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งที่ที่ที่ผมกำลังจะเรียนถามคุณสาวนี่ก็เพื่อจะให้คุณผู้ชมเองเห็นภาพไปพร้อมๆกันด้วยว่าการที่จะต้องทำอะไรแบบประจำประจำ
ใช่ค่ะ
ในท่าเดิมๆแล้วก็จะต้องเรียกว่ามีการควบคุมค่อนข้างมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเจ็บ
เจ็บใช่
ทำงานไม่ได้
ใช่เพราะว่ามือมันไม่สามารถที่จะกำได้
อืม
ซึ่งเป็นอุปสรรคในการที่เราจะต้องใช้งานที่กำสารหรือกำตัวเอ่อภาชนะ
อุปกรณ์ อืม
อุปกรณ์ที่เราต้องใช้
ครับ
จะทำให้อุปกรณ์เขาเสียหายคือแต่ บางทีเราไม่รู้สึก มันก็จะหลุดมือ คือเราบางทีมัน
อืมอืม
ความรู้สึกมันมันมันไม่มันมันไม่สัมผัสคือมือเราชาค่ะ
คือเหมือน เหมือนหยิบจับอะไรไม่มั่น
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเหมือนคนหยิบแก้วน้ำแล้วก็
ใช่ค่ะ
ลูดลงเลย
ใช่ค่ะ
คือเวลาไตเตรทเนี่ยนะคะ มือมือซ้ายเราจะต้องจับ ภาชนะที่เราเรียกว่า flask
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็แกว่งอยู่ตลอดเวลาแกว่งเร็ว
ใช่ค่ะ
ไอไอหลอดสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมในหนังเหมือนอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ๆอ่าเป็น flask ขึ้นมาเป็น
ค่ะ
อ่า
เป็นเป็นภาชนะแก้วอะนะฮะ
เหมือนลูก คล้ายๆลูก
อืม
อ่ารูปรูปเอ่อชมพู่
ชมพู่ไงค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเป็นเป็นรูปชมพู่ค่ะ
ครับ
แล้วมันจะต้องแกว่งตลอดเวลาเพราะว่าเราจะ อีกมือหนึ่ง
ก็จะต้อง
จะต้องปล่อยสาร
อีกตัวหนึ่ง
หลอดลงมาแล้วก็แกว่งผสม
โอ
ซึ่งเรา
้
กัน
ก็ต้องใช้มือนี้ในการที่ เออเวลาเราไตเตะเนี่ยคือใหม่ๆเนี่ยเราก็โอเคอาจจะไม่ต้องใช้มือแต่เวลาใกล้ๆเนี่ย เรียกจุด end point ใช่ไหมคะอาจารย์ ก็เราต้องค่อยๆ delay ซึ่งเราจะเกร็งมากตอนเนี้ย
คือนี่ไม่ใช่เป็นการล็อกเนื่องจากมีพังผืด
ไม่ใช่ค่ะ
นี่เป็นอาการอักเสบเนื่องจากเป็นการใช้ข้อกระดูกผิวข้อให้มันเสียดสีกันบ่อยๆ
ค่ะ
อื
ค่ะ
มอืม
การอักเสบเนี่ยสารอักเสบที่หลั่งออกมาเนี่ยมันสามารถทำลายกระดูกผิวข้อได้
ครับอ่ะจะได้ทราบถึงอาการ
ค่ะ ค่ะ
ข้อเข่าเสื่อมก็เป็น
เป็นค่ะ เพราะว่าในงานวิจัยเนี่ยเราไม่สามารถนั่งอยู่กับที่ได้
ครับ
เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยมันจะต้องใช้เครื่องมือในสถานที่ต่างๆเราก็ต้องเดินตลอดเวลาคือเก้าอี้ไม่ต้องนึกถึงมันเลยคิดว่ามันไม่มีอยู่ในห้องแลบแล้วกัน
โอ้เป็นอาชีพแปลกมาก ปกติคนทำงานเนี่ยก็จะนั่งอยู่กับที่นั่งทำงานแต่นี่คือเดิน
เดินค่ะ
โอ้
เพราะว่าเป็นงาน research ที่เราจะต้อง sampling ตัวอย่างไปเช็ค
อืม
ในขณะที่เรา research ทำงานอยู่เราก็ต้องยืนเพราะต้องมี
ครับ อืม
delay ต้องช้าสารต้องอะไรอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเราก็ต้อง sampling มันไปเช็คก็ต้องเดินอยู่อย่างเงี้ยค่ะทั้งวัน
เออเออ
แล้วบางทีมันไม่ใช่แค่ เดินพื้นธรรมดา
อ่าไม่ใช่ชั้นเดียว
ต้องไปอีกตึกหนึ่งขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ขึ้นลงอีก โอ้ก็ทรมานเหมือนกันนะ
มันก็เลยมีหลายโรคมาพร้อมๆกัน
เออกว่าจะได้งานวิจัยออกมาหนึ่งชิ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ อาการเหล่านั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เกิดขึ้นอีกเลย
อืมอืม
ครับ
ค่ะ
กลับมาทำงานได้ตามปกติแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องเสียงาน
ค่ะ
ไม่ต้องทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงด้วย
ค่ะเอาล้านลาขึ้นมากว่าเดิมค่ะ
ลันลาเลยนะครับใช้คำนี้เลยนะฮะเอาละขอบคุณมากครับคุณสาครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลทำให้เกิดภูมิแพ้อากาศ กรดไหลย้อน กระเพาะลำไส้อักเสบ ติดเชื้อ เข่าอักเสบ เบาหวาน เนื้องอกและมะเร็ง Operation บิม สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง สอบถามข้อมูลเพิ่ม